สดชื่นเต็มเครื่องกันไปอีกแล้วนะครับสำหรับผลงานที่นัดวางไว้เมื่อวานนี้ก็ยินดีกับพี่พี่ เอฟ ซี ครับที่ตามหน้าช่องด้วยแล้วกันครับก็ยกไปหนึ่งเข้าไปสองครับไม่ว่าจะเอาไปแยกเน้นหรือจับมัดรวมเป็นชุดอัลบั้มผลงานเมื่อวานนี้ก็เต็มเครื่องกันไปครับในชมรมไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วครับในชมรมเนี่ยเน้นหนักกว่าหน้าช่องครับเพราะฉะนั้นหน้าช่องสดชื่นเต็มเครื่องขนาดนี้ในชมรมต้องสดชื่นยิ่งกว่าเพราะฉะนั้นใครอยากสดชื่นแบบนี้ตามมาเจอเจอกับนัดในชมรมได้เลยครับวันนี้ครับเราเจอกันครับกับโปรแกรมฟุตบอลครับค่ำคืนวันที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดโปรแกรมฟุตบอลยังคงเข้มข้นและน่าสนใจเหมือนเดิมครับวันนี้คู่แรกครับเราจะไปลุยกันที่คู่ที่บอกว่ามีคนให้ความสนใจ มากที่สุดก็เป็นไปได้ครับเป็นศึกฟุตบอลทีมชาติยูฟ่าเนชั่นลีกครับวันนี้เยอรมันครับเจอเจอกับทางด้านของโปรตุเกสก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นครับสำหรับค่ำคืนวันนี้เป็นเยอรมันถูกมองว่าดีกว่าเงื่อนไขวันนี้ บังคับชนะครับใน เก้าสิบ นาทีเท่านั้นถึงจะได้เฮเท่าที่นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาครับวันนี้ต้องบอกว่าเป็นเยอรมันที่ดูได้เปรียบจริงเพราะวันนี้เนี่ยเราเจอกันที่เยอรมันครับสำหรับคู่นี้บาเยิร์นมิวนิคครับก็เล่นต่อสภาพสภาพอ่าสภาพอากาศที่คุ้นเคยเล่นต่อหน้ากองเชียร์ของตัวเองยังคงมองว่าเป็นเยอรมันได้เปรียบจริงๆครับเยอรมันก่อนหน้านี้นะครับผ่านทางด้านของอิตาลีมาส่วนโปรตุเกสเองเนี่ยนะครับผ่านทางด้านของเดนมาร์กมาห้าครั้งหลังสุดที่เจอเจอกันมาครับเป็นทางด้าน เยอรมันนะครับที่เอาชนะโปรตุเกสไปได้ทั้งห้าครั้งเพราะฉะนั้นวันนี้หนังม้วนเดิมจบแบบเดิมครับให้เชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างเยอรมันครับวันนี้จะย้ำแค้นโปรตุเกสอีกครั้งหนึ่งและผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้อย่างแน่นอนครับให้มองไปที่เยอรมันได้เลยครับ คู่ที่สองครับบอลนอกแค่สะใจบอลไทยในสายเลือดครับวันนี้ International กระชับมิตรไทยครับหรือว่าทัพช้างศึกของเราครับวันนี้เจอกันที่ราชมังครับจะเจอกับทางด้านของอินเดียครับสำหรับคู่นี้เนี่ยก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นเป็นเจ้าถิ่นอย่างไทยเราครับถูกมองว่าดีกว่าเงื่อนไขวันนี้บังคับชนะเท่านั้นหนึ่งเมล็ดเฮเล็กๆสองเมล็ดได้เฮแบบเต็มๆครับเท่าที่นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาค่ำคืนวันนี้ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ครับวันนี้เราต้องเชียร์ไทยอย่างแน่นอนครับแม้สองเกมหลังสุดครับจะเป็นทางด้านของอินเดียครับที่เอาชนะไทยไปได้จากการที่เคยเจอเจอกันมาแต่วันนี้เนี่ยแม้แม้จะเป็นแค่เกมกระชับมิตรแต่ว่าเล่นในประเทศไทยเล่นต่อหน้ากองเชียร์ของตัวเองผมมองว่าอย่างน้อยสุดไทยต้องชนะไว้ก่อนครับจะชนะเท่าไหร่ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งเอาจริงๆย้อนกลับไปอ่ะคือมันเป็นไทยที่เหนือกว่าอินเดียมาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสองครั้งที่เจอกันเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไทยเนี่ยถึงพ่ายกับทางด้านของอินเดียแต่วันนี้นะครับหนังม้วนเดิมไม่จบแบบเดิมครับวันนี้เชียร์ไทยได้เลยครับจากแนวต้านและกระแสครับเป็นตัวบ่งบอกและชี้ชัดชัดเจนครับวันนี้ไทยชนะได้อย่างแน่นอนครับจากกี่เมล็ดไปลุ้นกันอีกทีครับวันนี้จัดไปที่ไทยได้เลยครับ คู่ที่สามครับเราไปปิดท้ายกันที่ฟุตบอลโคโซฟาครับครับเป็นแอฟริกาใต้วันนี้จะเปิดบ้านครับรับการมาเยือนของโมซัมบิกสำหรับคู่นี้จากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นครับเป็นเจ้าถิ่นอย่างแอฟริกาใต้เนี่ยพวกเขาถูกมองว่าดีกว่าเงื่อนไขวันนี้บังคับชนะเท่านั้นครับสำหรับคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะครับวันนี้ให้เชียร์เจ้าบ้านอย่างแอฟริกาใต้ได้เลยครับเดิมทีเนี่ยเป็นทางด้านแอฟริกาใต้ที่เหนือกว่าแบบชัดเจนอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่เคยเจอเจอกันมาก่อนผลงานโดยรวมช่วงหลังนะครับหรือว่าคุณภาพของตัวนักเตะและวันนี้ยังได้เปรียบเล่นในบ้านด้วยจากแนวต้านและกระแสก็ค่อนข้างมั่นใจครับว่าวันนี้แอฟริกาใต้ครับจะเอาชนะโมซัมบิกได้อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นสามทีมวันนี้แยกเน้นทุกตัวไม่ต้องรอครับเยอรมันไทยแลนด์แอฟริกาใต้เพิ่มเติมมากกว่านี้ตามมาเจอเจอกับนัดในชมรมได้เลยครับทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ครับเน้นๆหนักๆอัลบั้มสามอัลบั้มสี่สายตลาดสดเจอเจอกันได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับใครที่อยากเปิดใจรีบๆเลยครับนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าในบ้านกำลังแบบว่าคึกคักเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากติดตามมาตามกันในชมรมได้เลยวันนี้ก็เหมือนเดิมครับขอให้พรให้พี่ทุกท่านครับเชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขเชียร์แล้วขอให้มีความสุขเชียร์แบบมีสติเฮงๆปังๆโชคดีครับ